คิดว่าผู้หญิงเนี่ยชอบท่าทำกิจกรรมกับแฟนท่าไหนมากที่สุดในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิง
สี่ท่าที่ผู้หญิงเนี่ยถูกโหวตว่าชอบมากที่สุดนะคะนี่คือผลสำรวจจากทั่วโลกเลยนะคะอันดับแรกเลยก็คือการที่ผู้หญิงอยู่ด้านบนการอยู่ด้านบนอ่ะมันรู้สึกเหมือนฉันเป็นตัวควบคุมคืออันดับแรกเลยคือเขาจะรู้สึกว่าเขากำหนดจุดที่สามารถกระตุ้นจุดตรงนั้นได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถรู้สึกดีได้นะคะจะเอียงซ้ายเอียงขวาคือหาองศาได้ถูกในเรื่องของความลึกก็กะระดับเองจะลึกมากลึกน้อยนะคะเอาตรงที่ตัวเองพอใจแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมแล้วสุดท้ายค่ะคือเขารู้สึกว่าเขามี power มีความมั่นใจได้คุมเกมฝ่ายตรงข้ามประมาณนี้ค่ะท่าที่2ค่ะคือการเข้าจากด้านหลังก็คือแบบด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะก็อันดับที่รองลงมาก็คือการที่เข้าจากด้านหลังเนี่ยจะกระตุ้นจุด G ได้ดีมากๆเลยคือมันจะไปโดนผนังน้องมดด้านหลังนะคะด้านบนด้านหลังนะคะทำให้รู้สึกถึงจุดพีคได้ง่ายนะคะซึ่งท่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยมือค่อนข้างฟรีปล่อยเป็นอิสระแล้วฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายชายก็สามารถที่จะใช้มือช่วยกระตุ้นในส่วนของด้านหน้าได้ด้วยท่าที่3ค่ะก็คือการหันหน้าเข้าหากันแบบปกติก็เป็นท่าที่ basic คลาสสิกแล้วก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะคือท่านี้มันจะดีตรงที่มันได้มีปฏิสัมพันธ์กันมี eye contact มีการแนบเนื้อได้กอดกันได้ส่งสารรักได้มากกว่าท่าอื่นนะหลายคนก็จะชอบท่านี้และสุดท้ายค่ะคือท่าที่4คือท่านอนตะแคงมันจะให้ feel เหมือนกับนอนแนบเนื้อกันนอนกอดกันคือเป็นท่าที่ไม่ได้ใช้แรงเยอะอาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกหมดแรงทั้งคู่นะคะหรือว่าการที่ทำ activity ในช่วงเช้าตรู่นะคะที่ยังซึมๆอยู่ก็จะนิยมใช้ท่านี้นะคะก็คือเหมือนคล้ายๆกับค่อยๆ improvise หรือ cool down อะไรอย่างเงี้ยซึ่งท่านอนตะแคงเนี่ยมันทำให้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเนี่ยได้แนบเนื้อได้กอดกันมากยิ่งขึ้นปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการสื่อสารรักมันก็จะมีมากยิ่งขึ้นค่ะ